สวัสดีครับผมอาจารย์ Jor Kritatouch ประกอบกิจนะครับวันนี้ผมมีความยินดีที่จะมารีวิวนะครับสาย AC ของ CT Store นะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับเป็นอย่างนี้ นะเห็นไหม ด้วยความที่ผมใช้มาค่อนข้างนานแล้วใช้มาประมาณน่าจะมี 6-7 เดือนแล้ว ใช้แต่เนี้ยซาวที่คุณได้ยินในคลิป cover คลิปสอนอะไรเงี้ยก็มาจากไอ้นี่แหละ นะมาจากสายรุ่นนี้ เนี่ยนะครับหัวเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมสวยไหม เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟังกันว่า พอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย กับสายธรรมดาเนี่ยบางคนอาจจะไม่คุ้นอย่างนี้นะอยากจะรู้ไหมว่าสายธรรมดาเป็นไงสายธรรมดาเป็นอย่างนี้ นี่ สายธรรมดาทั่วไปที่เขาแถมมาจะเป็นอย่างนี้ถูกปะ ไว้เสียบแบบคอมพิวเตอร์เสียบแอมเสียบอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้ถูกไหม มันก็จะได้เสียง อีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งบางคนบอกเอ้ยมันเหมือนกันวันนี้เราจะมา test กันเลยว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวผมจะ เล่นให้ดูนะครับจะมาเสียบให้ดู เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม test ด้วยสายของ AC Store ก่อนเลยนะครับซึ่งผมเนี่ยใช้ตัวจ่ายไฟนะครับให้เอฟเฟกต์ของผมเนี่ยอยู่ใต้บอร์ดนะครับรุ่น SOL นะครับเนี่ยจะเสียบอยู่ตรงนี้แทนนะครับแต่ว่าตัวจ่ายไฟมันอยู่ใต้นี้ นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันว่ามันต่างกันไหมระหว่างสายของCT Store เนี่ยกับสายจ่ายไฟแบบธรรมดานะครับเดี๋ยวเราฟังเสียง <laughs> โอเคแล้วทีนี้เราจะไปสายของ สายธรรมดานะครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตเปลี่ยนก่อนนะครับจะเป็นเส้นนี้ นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเลยแล้วกัน ถอดแล้วครับ สดๆเลย เดี๋ยวหาว่าไม่จริง อันนี้คือ ผมไม่ EQ นะครับผมเอาแบบว่าเรียวมาก ครับเนี่ยเสียบเข้าไป อันนี้เป็นสายธรรมดาเลย สายแบบแถมมา ของอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ของจีนว่ะแต่ว่าอะไรมันก็จีนหมดอะตอนนี้นะ อ่ะเสร็จแล้ว นะครับผมจะใช้เอฟเฟกต์เซตเดิมเลยนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย นะครับ สาวที่ได้เป็นอย่างนี้ ครับก็ประมาณนี้ฟังแล้วรู้สึกไงอ่ะอันนี้สายธรรมดานะเสียงธรรมดา ผมรู้สึกมัน drop ลงนิดนึงว่า <laughs> ถ้าเกิดผมพูดอย่างนี้เดี๋ยวคุณก็จะหาว่าผมแบบเชียร์สินค้าของเขาอะไรเงี้ยผมว่าคุณต้องไปลองเองนะครับหรือไม่คุณก็ลองกรอฟังดูนะครับลองฟังเทียบดู แต่ผมว่าไม่เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะครับเพื่อนๆต้องลองไป อันนั้นเองนะครับสาย AC ก็สำหรับ AC Store เนี่ยก็มีรุ่นนี้นะครับที่ผม แนะนำสำหรับ Instrument นะครับมันๆนะครับจริงๆมันมีอีกรุ่นหนึ่งก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเป็นรุ่นสายที่เป็นสีเงินนะฮะ ซึ่งอันนี้ผมเสียบเข้ากับอุปกรณ์ของผมอยู่ <laughs> ใช้อยู่จริงๆทั้งบ้านนี้ผมใช้เป็นของ AC Store หมดเลยนะครับทั้งไอตัวปลั๊กไม้ด้วยนะครับไว้เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวปลั๊กไม้กัน นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะ ได้ความรู้อะไรมากมายหรือเปล่า <laughs> นะครับก็ลองไปเปรียบเทียบดูลองไปทดลองใช้ดูนะครับผมจะบอกว่า ดีมากเดี๋ยวจะหาว่าผมขี้โม้อีกนะครับต้องไปลองดูนะครับแต่ว่าคลิปที่คุณเสพจากผมทั้งหมดก็เป็นเสียงมาจากสายของ AC Store นี่แหละ นะครับรู้สึกโอ้โหไอสายธรรมดานี่มันมี noise อะไรออกมาด้วย อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ